ไกลออกไปณที่ที่อยู่นอกเหนือกฎเกณฑ์แห่งจักรวาล ยังมีที่ที่เราไม่สามารถทำความเข้าใจ ที่ที่เต็มไปด้วยเสียงเด็กๆและการสแปมไมค์ที่แห่งนั้นก็คือเซิร์ฟเวอร์ไทย
เงียนโว้ยเงียน
วันดีปีใหม่ท้องฟ้าแจ่มใสไฟไหม้สุขสันต์ยิ่งหน้ากันในวันปีใหม่ท้องฟ้าแจ่มใสไฟไหม้สุขสันต์
ที่เดาแดดี้โดนโดยโดยโดยแดดี้ดาดีดาดองไม่ดีดาดา
เนี่ย
อยากให้ผมเป็นบอสรอนอนดึกๆนะครับผมจะเป็นแล้วเนี่ยอีกประมาณสองสามด่าน
จึงไม่พอ
ผมจะให้เลือกด้วยว่าอยากให้ผมเป็นบอสตัวอะไรครับ
ตอนนี้ตอนดึกคุณจะเป็นเกย์เหรอครับ
ไอสัตว์อยู่นี่เอง
ให้เลือกด้วยนะ
อ้าวกูไปปลดปล่อย
ตอนดึกคุณจะเป็นเกย์โอ้โห
เกมมันคือตัวไหน
เกย์คืออะไรอะคะ
เกย์คือมึงเหรอ
คุณเป็นใช่ไหมครับ ที่บ้านใครรวยบ้างอะ
ที่บ้าน
คนรวยชอบรูปเครา
ใช่
ลองผวนดิครับ
คนรวยชอบรูป
คนเราชอบเลยครับ
ฮะรูปแมวแมว
แมวน้อยใช่ไหมครับ
พูดสิมันบอกอะไรอะมีผู้หญิงคนไหนเล่น ที เอฟ ที บ้างบ้าง
เก็บปลอมเสียงดิ
ดิฉันชอบเล่น Team Fortress มากเลยค่ะ
เสียงคุณเป็นไรอะ
ก็บอกเลยผู้หญิงไง
ต้องมวยโคก
เป็นผู้หญิงค่ะ
ความจังไรเหลือเกิน
เลยค่ะเหมือนกันเลย
รอหมอก่อนไม่อยากให้หมอตาย
ขึ้นไม่ได้
คุณหมออยู่กับผมนานๆนะครับนะครับ
มันเป็นผู้ชายเหมือนเฮ้ย sniper จากด้านนี้ไอ้ยิงจากบนนู่นอ่ะ
คือตอนที่กูทำตัวปัญญาอ่อนกูไม่เคยอัดเลยจริงๆคือกูอัดตลอดแล้วพอตอนที่กูทำตัวปัญญาอ่อนกูไม่อัดกูไม่รู้เป็นอะไร
อ่าก็ถือซะว่าเรามาเมากัน โดยโดยไม่โดยกินแต่น้ำเปล่า
เย้ไม่เปลืองเงิน
เอาอะไรมากจงใจมาเล่นเซิร์ฟที่มีแต่เด็กเกรียนสแปมไมค์เงี้ย
ดีดีไม่มีใครสามารถด่าเราได้เพราะเราไม่ใช่คนที่เหี้ยที่เอาไปทำอะไร
เกิดมาเพิ่งเคยเจอคนพยายามร้อง cover เพลง dubstep นี่แหละ
ว้าวสุดยอดมากคือคือแล้วมึงดูเนื้อมันชอบชอบชอบมาโอ้ไม่ร้อนบอยอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีความหมายมันก็แค่แบบการออกเสียงที่เขาเอามาผสมกันให้มันได้เมโลดี้แค่นั้น
เต็มเลยค่ะ ครับจัดงานวัดที่เซิร์ฟครับคนมากันเต็มเลยครับขนาดเที่ยงคืนขนาดเที่ยงคืน
คุยเลยครับมิวแล้วเว้ย mute player
อ่ะ yes แล้วกัน
เขาแค่เปิดเพลง
ไม่เอาไม่มิวไม่ทันแล้วมึงยี่สิบกว่าคนจะมิว
เซิร์ฟนี้
เปิด skill อะไรช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้จริงๆคุณทำตัวเอง นอนไม่สู้นอนไม่ควรบ่นเวลาถูกเหยียบย่ำยืนอยู่
อีกคนอยู่ไหนวะมันไปฆ่าที่ไหนอะ
จูนจังมันไร้ประโยชน์นะ เราลองไม่
ถ้ามึงเล่นมึงก็สู้ไม่ได้จริงๆบอกเลย
โทษครับ เดี๋ยวเขารอแกกลับเข้าไปอีกครั้ง
เนี่ยสเกลมันเยอะมาก
เราทำตัวซะดีๆเราล้อมไปหมดแล้วโซเยอร์กับเดโมข้างในอ่ะ
จงมอบตัวซะ
มอบตัวซะดี
มันจะเจ็บตัวแน่
เนี่ยมันแบบ
ๆคุณคิดว่าคุณคุมสถานการณ์อยู่เหรอคุณคิดผิด ผมไม่ได้คิดอย่างนั้นเลยแต่ผมก็ผมก็คิดว่ามันน่าจะประมาณนั้นแหละ
ประมาณนั้นเลย
เป็นใครอะครับ
อย่าแย่งโทรศัพท์กับผมได้ไหม
หายไปไหนแล้ววะ
เฮ้ยฟรีแมนมา
นี่โซเยอร์ติดไฟอยู่ดิ
มันไม่ปลอดภัยแล้ว
จะลงไปไงวะเพราะโดน knockback
เนี่ยทำไมเกมต้องมากระตุกตอนนี้กูจะโดนตี ทำไมมันต้องเปิดเพลงนี้วะ
ไม่รู้อะ
ดูเพลงเด็ก
เสียงเหมือนกันเลยเนี่ย
ตอแหลแล้ว
ดาวโว้ย
ถูกต้อง
คนอยู่ไหนอะโซเยอร์มือใหญ่
โอ้โห
ตบตบกันตบกัน
ตบไม่ได้เว้ยมันเขาเรียกว่าไงแบบมันถูกปรับให้แบบ
นักศึกษาอย่าตีกันแย่งผัวครับอย่าตีกันแย่งผัว
ไม่นับ
นับแล้วจุดเหมือนจะนับ
รอเลย
ไม่ขึ้นล็อกแล้ว
นักเรียนนักเรียน
ชนีอยู่ไหนอ่ะ
นักเรียนนักเรียนอย่าอย่าตีกันแย่งผัว คนนี้อย่าตีกันแย่งผัวครับ
มีแต่ engineer แล้วอ่ะจะเอาป้อมไงดีวะ
แม่งห่า
เฮ้ยยึดได้แล้ว
ไปอยู่ซาฟารีไหม
ได้แล้วก็เฮีย
อะไรแม่อะไรแม่ยืดจุดแล้วครับตีไทยครัวแล้ว
ไม่มีแวงเลอร์
ไปละมึงไงไปละมึงไงเขายืดจุดแล้วมึงไง
ได้แน่นอน
ไม้สิบบาทใครซื้อบ้างครับ
ไรมึงวะเขาขึ้นไม้กี่บาท
แม่เจ้าบอยเปรียบเสมือนโดนแทงเข้าข้างหลังอย่างเต็มเป่าตั้งเส้นทรีจำนวนมากมายแต่
เดี๋ยวรอบหน้ากูจะพากแบบแข่งเรือไอ้เหี้ย
แกหมุนอะไรของแกไม่รู้อยู่ตอนนี้แกหมุนอะไรอยู่ไม่รู้อะ
จะเริ่มแบบใหม่ยังกูจะได้ไปเข้า
อย่าอย่าพูดถึงอย่าพูดถึง Lion King อย่าพูดถึง Lion King อย่า
มันมันร้อง and I will always love you เว้ยมันไม่ได้จะร้อง Lion King แต่มันงี่เง่าแต่มันทุเรศเกินจนออกมาเป็นอย่างนั้น
ขอบขอบคุณที่หูกูเน่า ว่าตอนนี้ display กูเต็มไปด้วยของเฮี้ยๆแล้วรอยกุดกิกอะไรอย่างเงี้ย ก็มันเล่นตั้งป้อมสไกลที่บอก
ยังไงก็แพ้กู
อย่าเชือดหมูระหว่างเล่นเกมครับอย่าเชือดหมู
ทำไมต้องฟัตเตอร์ชัยวะทำร้ายฟัตเตอร์ชัยที่รักกูตลอดเวลา
เหี้ยโต
ผู้นำทางจิตวิญญาณ
ไอ้แต่มึงดูให้จบสี่ซีซั่นกันเถอะมึงรักฟัตเตอร์ชัยจริงหรือเปล่าไอ้เหี้ยฟัตเตอร์ชัยบินผ่านหน้ากูแม่งจะโว้ย ไม่อยู่แล้วกูไม่อยู่แล้วกูไม่อยู่แล้ว
มันไม่ใช่เรื่องของตัวตนเว้ยมันคือเรื่องของจิตวิญญาณและเสียงเย่
ฟัตเตอร์ชัยเธอไม่ใช่แบบนี้
ฟังฉันสิ
ฟัตเตอร์ชัยนี่ไม่ใช่ตัวตนของเธอ ฟัตเตอร์ชัยฟังฉัน
ใครคือฟัตเตอร์ชัย
ไม่ใช่ ใครคือฟัตเตอร์ชัย
บอกดิตัวที่มึงสู้อยู่
ไอตัวที่วิ่งอยู่นั่นแหละ
ชื่อฟัตเตอร์ชัยเหรอ
ชื่อว่าจะ
มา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 เร็วเร็วเร็ว
อยู่ไหนแล้ววะ หมอไม่ยังหลงทางเลย
เฮ้ยโคนี่ยิงไม่
เย้
เย้แม่งแม่งยืนเสียเปียโน
มีคนรีแลกโซอยู่ในน้ำแบบใต้น้ำเลยแต่ล่มโผล่มามาดูดิ
โคตรเหี้ยเดี๋ยวกูไปดูแบบ
กดคลิกไปเรื่อยๆมันจะสลับตัวที่เราตาม
อ๋อกูเห็นแล้ว
จำไว้นะเด็กๆวันหลังอย่าไปนอนเล่นในน้ำนะ
ฟ้าผ่าขึ้นมานะครับมันช็อตใจเลยนะจ๊ะ
ตัวมันอยู่ไหนวะ
ใครเจอผมบ้างครับ
ใครจะเจอมึงเนี่ย
ไปให้ผมอยู่
พูดถึงบนหัวกูก็เจอนะบางที
จุดเกิด
ตอนนี้มัน
คนแม่งของกากันหมดแล้ว
เดี๋ยวได้ตายทั้งฝูง
เฮ้ยกูเจอบอสแล้วแม่งกิฟปิ้งกัน
โคตรเฮียอยู่ไหน
บอสอยู่ที่จุดเกิดบนหลังคา
ว้า
วิ่งหนีอ่ะวิ่ง
เนียนมาก
คนหนึ่งรับบอสสองคนหนึ่งรับบอสสองหน่วยกำลังไปหน่วยกำลังไป
พี่โดนใหญ่
เฮียแม่งมาไล่กูก่อนเลย
เป็นไงล่ะใครเจอผมบ้าง
เจ้าหน้าที่ถูกเจ้าหน้าที่ถูกยิงเจ้าหน้าที่ถูกยิง
ไม่ไม่โกโกโก
เฮียตายเหมือนกัน
จับหัว
ตอนนี้กำลังเสริมกำลังไป
คนผมกำลังไป
ผู้ต้องหาไปเจอแล้วล้อมด่วนล้อมด่วน
ติดสติ๊กกี้จัม
อเมริกาประชาธิปไตยไม่มีอีกต่อไปแล้ว
เฮลไฮดรา
เฮลไฮดรา
ทำไมกัปตันอเมริกาทำลายประชาชนอย่างเงี้ย
ทำลายประชาชนคือหน้าที่ของกัปตันอเมริกา
โอ้ยไม่ได้มุก
ถือถือโล่โอเลอร์ด้วย
โลแท็กเจอร์เสีย
โลเท็กเจอร์เสียเหรอ
โลเท็กเจอร์เสีย
มึงรู้ไหมแม่งเป็นอะไรที่เคี้ยมากคือหลังจากที่กูปิดปุ๊บปิดไม่อ่านปุ๊บแล้วพวกมึงก็เล่นสนุก
ไม่เป็นไรกูอัดไว้
โอเค โคตรแย่
ก็มันมีมุกมาให้เล่นแล้วนี่หว่าก่อนหน้านี้จะให้กูเล่นมุกอะไร
สำหรับพวกเราชาวไฮด้าตัดไปหนึ่งหัวจะงอกมาเป็นสอง
ไม่
เป็นไฮด้าเหรอครับ
เออ
เออเป็นไฮเดนเยียแต่กูกลัวไม่มีคนรู้จัก เชียเด็ด
แต่แต่จิเนียนไปเร็วอ่ะ
กูถือกูถือปั้นแฟกตันเฮลทำอะไรได้บ้างวะเนี่ย
ไม่รู้อะ
ไอ้เหี้ยใครคอตอนนี้
เว้ย
แมนนะครับหน้าขาวๆเหมือนกันน่าจะเป็นญาติ
เย้กูเห็นหน้ามึงด้วย
แป๊บนึงแป๊บนึงไอ้เหี้ยกูอัดคลิปอยู่เมื่อกี้กูคุยกับไอ้พวกนั้นอยู่
เออลากมาด้วยกูจะคุยด้วยกูเหงา
เออแป๊บนึงแป๊บนึงกูโดนคนประมาณยี่สิบคนไล่ตามฆ่ากูอยู่
เฮียถ้าเกิดมึงไปพูดให้คนอื่นได้ยินเขาจะคิดว่ามึงกำลังหนีนักเลงอะไรอย่างเงี้ยเฮีย
อ้าวกูตาย
ช่วยวางไปก่อนได้ปะ
ห่วย
ไม่ตกหลุมเลยกูก็ดี
ตกลงเหมือนกัน
แม่งเกรดตัวสุดท้ายออกมาละไอ้วิชาที่กูมีปัญหาเยอะๆไอ้
เจ้าน้องสาวมาหาลุงก่อน
ไม่ไป
คิดหมายนะพี่
พี่แทนคำเป็นว่าลุงเลยเหรอครับ
พวกจิต
มึงไม่เคยเล่น Team Fortress ไม่มีวันเข้าใจหรอกครับ เนี่ยไม่มีวัน
ไม่เข้าใจไอ้เฮีย
มีอยู่ข้างบนกับไอ้นี่เต็มเลยอะ ค่อนข้างยากอะ